คว้าโอกาสทำกำไรตลาดโลกไปกับ เอ็ม ที เอส Capital โลกเปลี่ยนไปแล้ว แล้วคุณล่ะ พร้อมที่จะเปลี่ยนหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มเทรดกันเลย เทรดทองคำเพิ่มโอกาสทำกำไร สร้างพอร์ตเห็นผลโตไว เลือกสินค้าเทรดกับ เอ็ม ที เอส ได้ทุกรายการ ทั้งทองคำ ค่าเงิน ดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย และน้ำมัน จะเทรดเช้า สาย บ่าย เย็น คุณเองก็เลือกได้ ระบบทันสมัย เทรดได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ลงทุนต่างประเทศหรือซื้อขายในประเทศก็สบาย โบรกเกอร์ไทยเจ้าแรกที่ได้รับสิทธิ์จาก ซี เอ็ม อี Group เริ่มต้นเทรดต่างประเทศกับ เอ็ม ที เอส ได้ง่ายๆ ด้วยงบลงทุนหลักหมื่น ตอบโจทย์ Global Trade จะเจนไหนก็ครบวงจร มีสินค้าอนุพันธ์ให้เลือกหลากหลาย ระบบใช้งานง่าย เครื่องมือทันสมัย ได้รับการรับรองจากทั้งภายในและต่างประเทศ เริ่มลงทุนได้ด้วยเงินหลักหมื่น คว้าโอกาสทำกำไรบนตลาดโลกได้แล้ววันนี้ที่ เอ็ม ที เอส Capital
สวัสดีท่านนักลงทุนทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการ Smart Gold by MTS Gold นะครับ ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ราคาทองคำสามารถที่จะทะลุแนวบริเวณ สองพัน เหรียญขึ้นไปได้อีกครั้งนะครับ และไปทำ New High ในรอบประมาณ หนึ่ง ปีที่บริเวณ สองพันสามสิบสอง เหรียญนะครับ ขณะที่ทองคำไทยเองก็ทำ New High ตลอดกาลนะครับ ที่บริเวณ สามหมื่นสองพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ต่อบาททองคำแล้วอย่างนี้ในสัปดาห์นี้ราคาทองคำยังจะมีทิศทางไปต่อหรือไม่ เป้าหมายในการขึ้นรอบนี้อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ขณะนี้เราอยู่กับท่านนายแพทย์กิจรัตน์หิรัญยศรีแล้วครับ สวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับท่านนักลงทุนในทองคำกับ MTSGOLD แม่ทองสุข วันนี้เป็นวันจันทร์ ที่ สิบ เมษายนช่วงก่อนวันสงกรานต์นะครับ ก็ <coughs> ก่อนจะไปเที่ยวสงกรานต์ หรือบางท่านก็อาจจะหยุดแล้วเนี่ย ก็แนะนำว่าเปิดพอร์ตการลงทุนของทองคำให้พร้อมนะครับสำหรับ การลงทุน กับ MTSGOLD แม่ทองสุข ถามว่า ทำไมต้องมีความพร้อมเวลาเราไปเที่ยวไกลๆ หรือไปเที่ยวต่างประเทศ ปัญหาก็คือ ถ้าเกิด ตลาดเราปิดแล้วตลาดต่างประเทศเปิดเนี่ย ถ้าเราไม่มีบัญชี Account กับ แม่ทองสุข MTSGOLD เนี่ย คุณก็จะซื้อขายในช่วงวันหยุดไม่ได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งวันหยุดยาวนักขัตฤกษ์แบบสงกรานต์แบบนี้ ท่านก็จะเสียโอกาส อย่างยิ่งในการลงทุน ดังนั้น ตอนนี้ก็แนะนำอย่างยิ่งครับว่า เอ่อ ให้ รีบทำความเข้าใจ ในการซื้อขายการเปิดบัญชีกับ MTSGOLD แม่ทองสุข ไม่ว่าท่านจะต้องการบัญชีลักษณะ เงินบาท นะครับซื้อขายทอง รับส่งมอบหรือฝากทองก็ได้ ไม่ต้องรับทองฝากทองแล้วก็ มีบัญชีที่ถูกต้อง ตามระบบเดียวกับธนาคารที่ โบรกเกอร์ ชั้นนำ ของประเทศอย่างเช่น เอ็ม ที เอส Capital เราเป็นโบรกเกอร์ ชั้นนำ Best Award กับตลาด ที เอฟ เอ็กซ์ มา ห้าหก ปีซ้อน อันนี้ก็ย้ำนะครับเพราะว่าการที่จะสามารถซื้อขายได้ ในช่วงวันหยุดยาวๆจะมีประโยชน์อย่างยิ่ง สำหรับนักลงทุนไม่ว่า จะเป็นลักษณะการขึ้น หรือลงยาวๆก็ตาม ก็จะมีประโยชน์ทั้งคู่ครับ ท่านก็ฝากนักลงทุนให้ ดูเรื่องตรงนี้ให้ดี เรื่องที่สอง ก็คือ ตลาดตอนนี้เนี่ยอยู่ในช่วง ของการ ปรับฐาน เพื่อรอข่าว ใหม่ๆข่าวใหม่ๆที่ตลาดรอณขณะนี้ก็คือเรื่อง การ ตัวเลข ซี พี ไอ ของสหรัฐอเมริกา ว่าจะออกมาเป็นอย่างไร ถ้า ซี พี ไอ ออกมาสูงขึ้นทองคำ ก็อาจจะร่วงลงไปได้ลึก ถ้า ซี พี ไอ ออกมา ต่ำลงทองคำก็จะดีดขึ้นซึ่งจะออกในวันที่สิบสอง นะครับอันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ จะต้องติดตามใกล้ชิดกัน แล้วก็ ทองคำก็จะมีแนวรับระยะสั้น ที่สำคัญ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ดังนั้นผมคิดว่าถ้าทองคำหลุดตรงนี้ อาจจะต้องทำ stop loss หรือลดพอร์ตลงไปก่อนช่วงหนึ่ง แล้วค่อย หาวิธีกลับเข้ามาลงทุนหลังจากวันที่สิบสองให้ชัดเจน เอาละครับ วันนี้ก็เป็น วันก่อนสงกรานต์เตรียมความพร้อมของพอร์ตการลงทุนของท่านนะฮะ เอ่อถ้าไม่ว่างเลย ควรที่จะลดพอร์ตให้น้อยที่สุดหรือปิดพอร์ต เพื่อไปเที่ยวอย่างสบายใจ แต่ถ้าอยู่กรุงเทพ ก็ติดตามเพื่อ หาจังหวะ ในการเข้าซื้อเข้าขาย เพื่อที่จะสามารถทำกำไร ได้อย่างต่อเนื่องในระยะยาวๆ ดังนั้นก็ฝากท่านนักลงทุนดูสำหรับทองคำก็ยัง เป็นสินทรัพย์ที่น่าลงทุนณขณะนี้ ขอให้โชคดีและสวัสดีครับ
ขอบคุณคุณหมอมากนะครับ เราก็รับทราบทิศทางราคาทองคำในสัปดาห์นี้กันไปแล้วนะครับ จะกลับมาพบกันใหม่ได้ในสัปดาห์หน้าหลังวันสงกรานต์นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับการลงทุน สวัสดีวันสงกรานต์ล่วงหน้านะครับ สวัสดีครับ